โครงการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ในพื้นที่วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี เกิดขึ้นหลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดญาณสังวราราม ทอดพระเนตรเห็นปัญหาเรื่องการใช้ที่ดินและการพัฒนาการเกษตร จึงได้มีพระราชดำริแก่หน่วยงาน ให้พัฒนาที่ดินบริเวณติดกับวัดญาณสังวราราม เพื่อเป็นแหล่งพัฒนาการเกษตร และให้ราษฎรในพื้นที่สามารถประกอบอาชีพทางการเกษตรได้ดีขึ้น โดยเฉพาะกรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินดำเนินการปรับปรุงบำรุงดิน ส่งเสริมการผลิตปุ๋ยหมักสาธิตการใช้ปุ๋ยหมักและปุ๋ยพืชสด รวมถึงอบรมเกษตรกรให้รู้จักวิธีการพัฒนาที่ดินในรูปแบบต่างๆ ซึ่งผลจากการดำเนินโครงการทำให้ทรัพยากรดิน น้ำ และป่าไม้ ได้รับการอนุรักษ์และฟื้นฟู ลดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ รักษาระบบนิเวศ พื้นที่เกษตรได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นสามารถปรับเปลี่ยนระบบการผลิตพืชให้เพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิตจากการใช้สารอินทรีย์ทดแทนสารเคมี